สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 1 เดือน 7 2565 นะคะสำหรับผลของงวดที่แล้วนะคะ เข้าบนล่างนะคะ 07 ตรงๆเนาะและก็เข้า 92 ตัวกลับนะคะ ใครที่ยังไม่ชมนะคะ ก็ไปให้กำลังใจแอดย้อนหลังได้นะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ มีสติในการรับชมนะคะ ชื่นชอบคู่ไหนค่อยตามเด้อไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ ก็ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูก่อนค่ะ ชื่นชอบค่อยตามนะจ๊ะ สำหรับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดเน้นเนาะ07 ตรงๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดจะให้ ชุดกันก่อนเนาะชุดกันนะคะก็จะให้3ชุดนะคะ ชุดรอง3ชุดแล้วก็ชุดเด่น3ชุดนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี47 04 และ 43 นะคะ ชื่นชอบคู่ไหนค่อยตามนะคะ87ค่ะ97และ83นะคะ ลองไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะเพื่อนๆตัวเลขชนกันนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อ ย้ำนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะสำหรับ ชุดเด่นนะคะชุดเด่นวันนี้นะคะก็จะให้3ชุดนะคะ สำหรับในไลน์นะคะชุดเด่นนี้เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะแอดส่งให้แล้วเนาะ หรือว่าใครชอบตัวเดิมก็ตามตัวเดิมนะคะ35และ52นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้จ้าไม่ชอบก็ ผ่านได้เลยเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ